มาอยู่ในมือแล้วนะครับกับ iPhone 17 Pro Max 256 เริ่มต้นพอนะครับ เพราะว่าราคาแค่นี้ก็ 48,900 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ 17 Pro Max นะครับ ราคาบวกกันไปเนี่ย ขั้นต่ำ 2,000 3,000 บางเครื่องได้เครื่องเลยบวกถึง 5,000 โอ้โห อะไรมันจะฮิตขนาดนั้นนะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นสี Deep Blue นะครับ เพราะว่าสีตัวสีส้มพระสงฆ์เนี่ยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ Deep Blue สี Deep Blue จะขายดีเป็นอันดับ 2 นะครับ แล้วก็ตัว Silver เนี่ยกลับมาขายดีเป็นอันดับ 1 เพราะว่าเนี่ยตรงเห็นวัสดุตรงนี้ไหมที่เป็น Ceramic Shield นะครับ สีลอกง่ายมาก เดี๋ยวผมลงรูปไว้นะครับ เพราะว่าไปถ่ายเครื่องหน้าร้านมาจะเห็นรอยเนี่ยชัดเจนสำหรับผมติดฟิล์มใส่เคสก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยขนาดจับถือนะขนาดใหญ่มากครับ 6.9 นิ้ว ตัวเครื่องนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหมือนกันครับ เหมือนตัว Pro ก็ปุ่ม power ตัวชัตเตอร์กล้องนะครับ ด้านล่างก็มีทั้งตัวไมค์แล้วก็พอร์ต USB Type C นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นตัวปุ่ม Action Button เพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิม ยังคงมีอยู่นะจ๊ะ แล้วก็จอเนี่ยใหญ่มาก อันนี้ตัว Pro ธรรมดานะ จะเทียบกันเห็นไหมยังไง ใหญ่กว่ากันเยอะมากนะครับ แล้วก็สีดูแล้วกัน ตอนนี้หาซื้อยากหน่อยนะ แต่ยังพอมีของอยู่ อดทนรอนิดนึงประมาณปลายเดือนตุลาคมน่าจะมีของให้เลือกซื้อได้เยอะขึ้นนะครับ แบบไม่บวกเพิ่มแล้วนะจ๊ะ